กลับมาอยู่กันใน Roblox กับ map Toilet Tower Defense หาย map หายครับผมทุกคนเกิดอะไรขึ้นครับผมผมเพิ่งไปเติม Robux มาเมื่อกี้นี้ด้วยนะครับกะว่าวันนี้เนี่ยจะมานั่งฟาร์มให้เต็มที่เลยครับผมปรากฏว่าเติม Robux เสร็จปุ๊บเข้า Roblox ปั๊บจะกดเข้า Toilet Tower Defense map ไม่อยู่แล้วนะครับ จังหวะมันได้จริงๆนะครับผมเติม Robux เสร็จปุ๊บ map หายปั๊บนะครับทุกคนไม่ต้องตกใจไปนะครับคลิปวิดีโอนี้ผมได้รวบรวมข้อมูลตรงนี้มาสรุปให้กับเพื่อนๆฟังแล้วนะครับว่า map Toilet Tower Defense หายไปไหนนะครับก่อนอื่นเลยเรามาไล่เรียงไทม์ไลน์กันก่อนนะครับเพื่อให้เพื่อนๆเข้าใจเนื้อหากันมากยิ่งขึ้นนะครับก็ต้องบอกว่า map Toilet Tower Defense นี่เนี่ยเป็น map ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Skibidi Toilet นะครับแม้ตัวผู้พัฒนาจะมีการปรับเปลี่ยนโมเดลตัวละครไปมากน้อยเพียงใดแต่สุดท้ายก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่า map นี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Skibidi Toilet ครับเราจะสังเกตเห็นได้ชัดอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการอัปเดตครับหลังจากที่ Skibidi Toilet มีการปล่อยคลิปใหม่ใน YouTube มานะครับถัดจากนั้น 2 วัน 3 วันทาง Toilet Tower Defense เองก็จะอัปเดตตามนะครับเพราะฉะนั้น 1 เลยเรื่องของลิขสิทธิ์นะครับถือว่าเป็นปัญหาที่ใหญ่มากๆนะครับไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามนะครับโดยเฉพาะต่างชาติเนี่ยเขาจะให้ความสำคัญในเรื่องของลิขสิทธิ์มากๆนะครับผม 2 มีคนรายงานเข้าไปเยอะนะครับรายงานเกี่ยวกับ map Toilet Tower Defense เนี่ยเข้าไปเยอะฮะอาจจะเป็นคนที่เป็นคู่แข่ง map นี้หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นใครอะไรยังไงแต่ที่แน่ๆเลยเนี่ยต้องมีคนรายงานเข้าไปเยอะอย่างแน่นอนนะครับและ Roblox เขามาตรวจสอบแล้วว่า map คุณเนี่ยมีการละเมิดลิขสิทธิ์จริงๆมันมีความคล้ายคลึงกับ Skibidi Toilet อยู่มากนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะต้องส่งจดหมายไปแจ้งเตือนให้กับผู้พัฒนาปรับปรุงแก้ไขในเรื่องนี้ไม่ใช่ว่าจู่ๆมีคนไปรายงานปุ๊บเขามาตรวจสอบเจอปั๊บเขาจะแบนเลยก็ไม่ใช่นะครับผมเขาจะถอนออกจาก Roblox เลยก็ไม่ใช่นะเขาจะต้องส่งจดหมายไปแจ้งเตือนกับผู้พัฒนา map นั้นๆก่อนนะครับและผู้พัฒนาเขาก็แก้ไขอยู่ฮะแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นในเรื่องของเวลาด้วยหรือเปล่าเวลาที่แก้ไขไม่ทันครับก็เลยทำให้ map ของตัวเองเนี่ยถูกถอดถอนออกจากทาง Roblox ไปก่อนนะครับแต่ตอนนี้ผู้พัฒนากำลังกู้ข้อมูลตรงนี้กลับมานะครับมีการโพสต์ข้อความใน Twitter นะครับผมเรามาดูกันก่อนนะครับทุกคนตอนเวลา 5:40 นะครับคิดว่า map เนี่ยน่าจะถูกถอนออกจาก Roblox ไปตอนเวลาประมาณ 5:30 นะของวันนี้นะครับเขาบอกว่าทางเราเนี่ยได้ทราบถึงปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วนะครับผมและกำลังแก้ไขปัญหานี้อยู่นะครับพร้อมกับอีกข้อความหนึ่งตอนเวลา 5:51 นาทีนะครับ Community Discord นะครับบอกว่าข้อมูลของคุณเนี่ยยังคงปลอดภัยอยู่นะครับหากเราทำให้เกมกลับมาออนไลน์ได้นะครับผมหากเราทำให้เกม กลับมาออนไลน์ได้หมายความว่ายังไงครับก็หมายความว่าตอนนี้เนี่ย 50-50 นะครับผมไม่สามารถการันตีบอกคุณผู้ชมได้ว่าจะกลับมาได้หรือไม่ได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามผมอยากให้ทุกคนทราบถึงปัญหาตรงนี้เอาไว้เลยผู้พัฒนาเขาไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับถ้าเราติดตาม Talentic นะฮะหรือว่า Talentic ผมไม่แน่ใจว่าชื่อเขาออกเสียงว่ายังไงนะครับทุกคนแต่ตัวเขาคนนี้เนี่ยเป็นคนที่ขยันมากๆนะครับจากการอัปโหลดคลิปทุกวันนะครับเราจะเห็นได้เมื่อก่อนนะต้องบอกว่าเมื่อก่อนนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยยังไม่ได้ทำแบบนี้แบบจริงจังนะครับทำคอนเทนต์ Pet Simulator X เนี่ยเขาอัปเดตคลิปลงคลิปทุกวันเลยนะครับแม้ว่าจะมีคอนเทนต์หรือไม่มีคอนเทนต์ก็ตามครับเจ้าตัวเป็นคนขยันมากๆนะครับพอมาทำแบบตรงนี้แล้วนะครับผมเขาก็ไม่ค่อยมีเวลาในการอัปโหลดคลิปสักเท่าไหร่นะครับและก่อนหน้านี้ครับทาง Talentic เองเนี่ยได้มีการอัปโหลดคลิปคลิปหนึ่งใน YouTube ของเขาเองนะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเป็นคลิปที่เกี่ยวข้องกับอะไรยังไงครับจะเข้าไปดูตอนนี้ก็ไม่อยู่แล้วนะครับผู้พัฒนาเขาลบคลิปตัวเองทิ้งไปครับหรือไม่ก็อาจจะปิดซ่อนเอาไว้นะครับแต่ผมจำได้อย่างหนึ่งก็คือหน้าปกคลิปนะครับเป็นคลิปที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับ Copyright Strike ใน YouTube นะครับผมเขาโดนไป 2 ครั้งแล้วนะครับทุกคน Copyright Strike คืออะไรครับถ้าเราโดน 3 ครั้งใน YouTube นะครับนั่นหมายความว่าเราจะได้ Hole in One กลับบ้านเก่าครับผม Channel YouTube ถูกปิดครับทุกคนตั้งแต่ผมทำ YouTube มาบวกกับประสบการณ์ที่เห็นคนอื่นๆนะครับก็ยังไม่เคยเห็นใครเจอ 3 ครั้งเลยส่วนใหญ่ก็จะเป็นแค่ 2 ครั้งครับนั่นหมายความว่าตอนนี้เนี่ยผู้พัฒนาเจอปัญหาใหญ่นะครับนอกจากเกมของตัวเองจะปลิวจาก Roblox แล้วด้วย YouTube Channel ก็ยังจะมีโอกาสปลิวอีกนะครับโอ้โหถือว่าเจอปัญหาหนักมากๆเราจำเป็นที่จะต้องให้กำลังใจผู้พัฒนาเยอะๆนะครับบางคนอาจจะบอกว่าโอ้โหผมเติมไปหมดไปเยอะแล้วอะไรนู่นนี่นั่นนะครับก็นั่นแหละครับเขาก็แก้อยู่นะฮะไม่ใช่ว่าเขาปล่อยผ่านเฉยๆนะครับเขาก็อยากจะให้แมปของตัวเองเนี่ยกลับมาใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งนะครับเราจำเป็นที่จะต้องให้กำลังใจผู้พัฒนาเขาเยอะๆนะครับไม่ใช่ว่าเขาไปด่านะครับผมเข้าไปดูใน Discord เมื่อเช้านี้มาฮะลองคุยกับหลายๆท่านดูนะครับผมถึงปัญหานี้ก็เห็นเขาบ่นกันเยอะอยู่เหมือนกันนะครับบางคนก็บอกว่ากำลังจะตายแล้วอะไรอย่างเงี้ยฮะ Toilet Tower Defense มันตายแล้วอะไรอย่างงี้ยังไม่ตายนะครับยังอยู่นะครับผมแต่บางครั้งผมก็แอบสงสัยเหมือนกันนะครับทุกคนแมปที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากทางฝั่งของญี่ปุ่นเนี่ยทำไมเขาถึงไม่เจอปัญหานี้เลยนะครับอาจจะเจอปัญหานี้นะครับแต่เราอาจจะไม่ทราบนะครับแมปที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากอนิเมะใน Roblox เนี่ยมีเยอะมากๆครับเป็นร้อยเป็นพันเลยนะครับอย่างเช่น Blox Fruits เนี่ยส่วนตัวผมเป็นแฟนคลับ One Piece นะครับแล้วก็เล่น map นี้ด้วยนะครับจะบอกว่า map นี้ไม่ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก One Piece เนี่ยไม่ใช่นะครับเข้าไปใน map เราจะเห็นได้ชัดครับผลปีศาจโมเดลอะไรก็แล้วแต่ฮะตัวละครมันชัดเจนอยู่แล้วนะครับแค่ชื่อเท่านั้นเองที่ไม่เหมือนนะครับแต่ว่าผลปีศาจเนี่ยเป๊ะๆเลยนะครับอย่างผลฟีนิกซ์เนี่ยโอ้โหแปลงร่างมาเป็นฟีนิกซ์แน่นอน 1,000,000% นะครับไม่ใช่ว่าแปลงร่างมาแล้วเป็นไก่บ้านนะครับผมแต่ map Blox Fruits ก็ยังอยู่ได้ นะครับพอเป็นลิขสิทธิ์ของต่างชาติเนี่ย map กลับอยู่ได้แต่พอเป็นลิขสิทธิ์ของประเทศเดียวกันเนี่ยอย่างเมกากับเมกาเนี่ยกลับมีปัญหาครับเรื่องนี้มันก็น่าคิดดีเหมือนกันนะครับเพื่อนๆคนไหนรู้ลองคอมเมนต์บอกผมไว้ใต้คลิปนี้ทีนะครับผมก็ไม่ทราบแน่ชัดนะอันนี้พูดในความคิดเห็นของผมเท่านั้นนะครับถ้าผิดพลาดประการใดตรงไหนก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับอย่างไรก็ตามนะครับผมสำหรับ Toilet Tower Defense เราก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะครับผู้พัฒนาน่าจะแก้ได้ในประมาณ 2-3 วันนี้ อาจจะนานหน่อยเพราะว่าแก้ไขกลับมาได้แล้วก็จริงเขาก็จะต้องปรับเปลี่ยนโมเดลตัวละครหรือว่าเปลี่ยนชื่อให้มันได้มากกว่านี้ฮะมากกว่าที่มันจะเป็นให้มากแบบว่าไม่โดนเลยอะนะครับไม่เจอปัญหาเรื่องนี้อีกภายในอนาคตส่วนตัวแล้วเชื่อว่ายังไงก็ต้องกลับมาได้นะครับเพราะว่าเจ้าตัวเองมีประสบการณ์ในการเล่นเกมมาเยอะพอสมควรครับสำหรับ Talentic หรือว่าผู้พัฒนาครับเอาใจช่วยลุ้นกันต่อไปครับคลิปนี้ก่อนจากกันไปฝากกดติดตามด้วยนะครับ